สวัสดีครับนักเรียน วันนี้อยู่กับครูทศในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา วันนี้ครูทศจะพามาเรียนรู้เรื่องเกมเบ็ดเตล็ด เกมเป็นกิจกรรมการออกกำลังกายที่ทำให้ร่างกายของเราแข็งแรง และเวลาเล่นมีความสนุกสนาน เกมเบ็ดเตล็ดเป็นเกมที่มีกติกาง่ายๆ ไม่ยุ่งยากและใช้อุปกรณ์น้อย วันนี้คุณครูทศจะมาสอนเกมเบ็ดเตล็ดเรื่องเกมเสือกินวัว กติกาคือเล่นในสถานที่โล่งกว้าง ส่วนเกมนี้ไม่มีอุปกรณ์หรือถ้านักเรียนอยากจะใช้อุปกรณ์ก็สามารถมาเอามาประกอบเล่นได้ ส่วนข้อควรระวังควรเล่นในสถานที่โล่งกว้าง ไม่มีสิ่งกีดขวาง ควรเล่นอย่างระมัดระวัง ไม่ใช้ความรุนแรง คุณครูมีวิดีโอมาให้นักเรียนดูเป็นตัวอย่างนะครับ
เสือกินวัว
การเล่นส่วนใหญ่จะเล่นกันที่ลานกลางแจ้ง อุปกรณ์การเล่น การเล่นชนิดนี้ไม่มีอุปกรณ์ จำนวนผู้เล่นประมาณ 12 คน หรือมากกว่าก็ได้ วิธีเล่น 1. เลือกผู้เล่นที่เป็นเสือ1คน เป็นวัว1คน คนที่เหลือทั้งหมดจับมือกันล้อมเป็นคอก ให้วัวอยู่ในคอก ให้เสืออยู่นอกคอก เสือต้องพยายามหาทางเข้าไปในคอกเพื่อกินวัว คนอื่นๆที่ยืนจับมือล้อมคอก ต้องพยายามกันไม่ให้เสือเข้าไปในคอก จะขยับมือขึ้นลงอย่างไรก็ได้ ถ้าเสือเข้าไป คนที่เป็นคอกก็จะเปิดทางให้วัวออก และรีบปิดคอกทันที เพื่อให้เสือติดอยู่ในคอก ไม่สามารถไล่ตามวัวได้ เสือจะต้องพยายามออกจากคอก จะใช้วิธีลอดใต้ศอก หรือกระโดดให้พ้นคอกก็ได้ 3. ถ้าหากเสือไล่ทัน แตะวัวได้ ก็ต้องเปลี่ยนตัวเสือและวัว แล้วเริ่มเล่นกันใหม่ 4. ถ้าเล่นกันนานเกินไป เสือยังกินวัวไม่ได้ ส่วนใหญ่จะเปลี่ยนทั้งวัวและเสือ
เมื่อเราดูจบแล้วเราจะมาดูว่าเราได้ประโยชน์จากการเล่นเกมเสือกินวัวอย่างไรบ้าง ด้านที่ 1 ด้านร่างกายทำให้ร่างกายเราแข็งแรง และมีความคล่องแคล่วว่องไว ด้านที่ 2 ด้านจิตใจ มีความสนุกสนาน รู้จักควบคุมอารมณ์ได้อย่างเหมาะสม ด้านที่ 3 ด้านสติปัญญา รู้จักแก้ปัญหาเฉพาะหน้าและตัดสินใจได้อย่างเหมาะสม ด้านที่ 4 ด้านสังคม ฝึกทำกิจกรรมร่วมกับผู้อื่นและการปฏิบัติตามกฎกติกาสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วครูทศขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ